มาดูในส่วนของราคาทองคำกันบ้าง คุณฐิภานววัฒนทรัพย์เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ราคาทองคำสัปดาห์นี้กันต่อเลยนะครับ คุณฐิภาครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับผม
สำหรับราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วนะคะถือว่ามีการปรับตัวลดลงเกือบประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำได้นะคะหรือว่าถ้าดูเป็นราคาต่างประเทศเนี่ยลงมาถึงประมาณ เก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้
ครับ
คือโดยรวมราคาทองคำในสัปดาห์นี้เรายังมองว่าโอกาสในการปรับตัวลงต่อยังมีนะคะโดยที่การย่อรอบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปทดสอบจุดต่ำสุดเดิมนะคะที่เป็นราคาทองต่างประเทศในช่วงประมาณช่วงสงกรานต์นะคะ
อืม ครับ
ก็คือที่แนวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ส่วนแนวต้านด้านบนในสัปดาห์นี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทนะคะ ก็คืออาจจะสูงกว่าช่วงสงกรานต์สักเล็กน้อย เพราะว่าค่าเงินบาทเราอ่อนค่าขึ้นมานะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ
ครับ
แล้วก็โดยรวมนะคะ ล่าสุดเองมีธนาคารออกมาคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะ ถ้าธนาคารต่างประเทศก็มี บี เอ็น พี Paribas นะคะกับ Deutsche Bank เองที่ออกมาปรับลดอันดับตัวราคาทองคำเอง โดยคาดการณ์ว่าจนถึงปลายปีนะคะ น่าจะเห็นราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งแถวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วน เอส พี ดี อาร์ นะคะ กองทุนทองคำก็ยังขายออกมาอย่างต่อเนื่องด้วย โดยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันขายมาแล้วทั้งหมด สามร้อยสิบสอง ตันค่ะ
ครับ
ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ ข่าวที่ต้องตามข่าวใหญ่จริงๆเลยก็จะเหลือเอ่อวันพุธนี้นะคะ ก็คือก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเองนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่สามทุ่มบ้านเราเป็นต้นไป ก็จะต้องติดตามว่าจะมีการพูดถึงตัวมาตรการ คิว อี ว่าจะมีการต่อหรือว่าหยุดหรือว่าลดปริมาณ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับทองคำค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
อืม นั่นจะมีผลมากถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นต้องออก คิว อี รอบต่อไปแล้ว อันนี้น่าจะยิ่งทำให้ทองราคาตกลงอีกนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าตัว คิว อี หยุดหรือว่ามีการลดนะคะ ก็น่าจะทำให้กดดันทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลง โดยที่จุดรับใหญ่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ คือจุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำไว้ช่วงสงกรานต์ แต่ว่าถ้าหลุดแนว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญแนวต่อไปมีโอกาสจะลงไปถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ
อืม น่าติดตามมากๆเลยทีเดียว ขอบคุณมากครับคุณมนต์ครับ